ที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ได้คำตอบแล้วนะมาโน่ตรงคุย OB นิโก้ลุยชุดใหญ่ช้างศึกได้หรือไม่ โดยงานนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่โปรกิ้งอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมลุยศึกสำคัญฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมโดยคาดการณ์กันว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าร่วม ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ แต่ก็คงจะต้องได้ดวลกับทีมระดับเอเชียเช่นเดิมนะซึ่งล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่ามาโน่โพกิ้งแม่ทัพใหญ่แห่งทัพช้างศึกเนี่ยได้โผล่มาสอบถาม OB โอเดนเซ่ บี เค ทีมชั้นนำในลีกสูงสุดเดนมาร์กเมื่อพูดถึงการขอตัวนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาตัวเก่งจากทีมชาติไทยเพื่อจะขอตัวไปเข้าร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้ได้หรือไม่ ก่อนจะได้คำตอบจากทาง OB โอเดนเซ่ได้รับการยืนยันอย่างอาการบาดเจ็บของนิโก้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเขาจะมีชื่อในทีมอุ่นเครื่องที่จะพบกับทางตรังกานู เอฟ ซี วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์อย่างแน่นอนแต่จะส่งเขาลงสนามในช่วงครึ่งหลังเพื่อทำการเรียกความฟิตซะก่อนเพราะทางสโมสรเองยังไม่อยากจะเร่งรีบให้เขาลงสนามมากมายนักโดยตามแผนการฟื้นฟูสภาพร่างกายเนี่ยของตัวเขาเองนะฮะซึ่งจะต้องเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บเพิ่มเติมโดยก่อนหน้านั้นจะเดินทางมายังประเทศไทยเขาได้ลงสนามช่วงปรีซั่นที่เดนมาร์กนะก่อนจะได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงเล็กน้อยจากคำตอบการยืนยันจากทาง OB โอเดนเซ่ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมแฟนบอลไทยจะได้เห็นนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาตัวเก่งวัย ยี่สิบสาม ปีกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะรอดูประกาศอย่างเป็นทางการก็แล้วกันครับ ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ PPTV ยิงสดฟุตบอลญี่ปุ่นเปิดฉากเกมแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม วันนี้ โดยแฟนบอลไทยเตรียมชมนัดเปิดสนามฟุตบอลญี่ปุ่นนัดแรกของฤดูกาลวันนี้ซุปเปอร์คัพศึกแชมป์ชนแชมป์ในคู่ระหว่างสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตทีมเก่าโกอุ้มธีราทรบุญมาทันดีกรีแชมป์ลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นปะทะเดือดกับทางเวนโฟเรนโกฟุแชมป์ฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทีมใดจะคว้าแชมป์แรกในฤดูกาลวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยจะแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น และก็สยามสปอร์ตและก็ฟรีทีวี พี พี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ถ่ายทอดสดจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็เป็นแฟนพวกเขาก็ไปติดตามรับชมและก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ประเด็นใหม่มาอีกแล้วเจ้าภาพซีเกม E-Sport ส่งได้เก้าชาติอื่นได้เพียงแค่ห้าเท่านั้นนะ โดยงานนี้เจ้าภาพกัมพูชาปรับลดโควต้าชาติอื่นๆเหลือเป็นแค่ห้าเท่านั้นโดยความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬา E-sport ในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญจะมีการแข่งขันขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมโดยเจ้าภาพกัมพูชานั้นได้มีการปรับเปลี่ยนโควต้าการเข้าร่วมการแข่งขันของชาติอื่นกันอีกครั้งซึ่งก่อนหน้านั้น E-sport จะมีการแข่งขันทั้งหมด เก้า อีเวนต์จากทั้งหมด หก เกมโดยเจ้าภาพกัมพูชาสามารถส่งได้ครบทุกอีเวนต์คือ เก้า อีเวนต์ส่วนชาติอื่นๆจะส่งได้ไม่เกิน เจ็ด อีเวนต์ในครั้งนี้ แต่ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าการแข่งขันกีฬา E-sport ของซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง มีการเปลี่ยนแปลงโควต้าใหม่กันอีกครั้งโดยการปรับโควต้าชาติอื่นส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันได้ไม่เกิน ห้า อีเวนต์เท่านั้นส่วนเจ้าภาพสามารถส่งเข้าร่วมได้ เก้า อีเวนต์เท่าเดิมนะ อ่านะผมเป็นว่างานนี้แค่เจ้าภาพนะฮะยังไม่ได้เปิดตัวกันเลยยังเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรความยุติธรรมนั้นไม่มีเลย เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สื่อญี่ปุ่นเปิดโฉมกองหน้าใหม่คอนซาจ่อคว้าผนึกเกมรุกสุภโชคนะ โดยคอนซาเนี่ยจ่อคว้ากองหน้าตัวใหม่เข้ามาเสริมแกร่งโดยสื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวว่าสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยของเรากำลังเร่งคว้าตัวยาคุบเชเวียซอกกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรนาโกย่าแกรมปัสเอชเข้าร่วมทีมโดยก่อนศึกเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม จะเปิดฉากขึ้นยาคุบเชเวียซอกมีสัญญากับนาโกย่าถึงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั้งในญี่ปุ่นและก็ในยุโรปโดยสื่อในญี่ปุ่นรายงานข่าวว่าคอนซะทีมของสุภโชคกำลังให้ความสนใจกองหน้าโปแลนด์รายนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นกองหน้าตัวใหม่เข้ามาผนึกกำลังกับสุภโชคในรายการใหม่นี้สำหรับทางยาคุบเซเวียซอกกองหน้าวัย สามสิบ ปีผลงานกับทางนาโกย่าแกรมปัสเอสลงสนามทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดยิงไปทั้งหมด สิบสอง ประตูรวมทุกรายการในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับฮองอัญญาลายเปิดตัวคาราบาวผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โดยงานนี้ฮองอัญญาลายนะฮะแถลงข่าวเปิดตัวคาราบาวครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยโดยมีเสถียรเศรษฐสิทธิ์บอสใหญ่คาราบาวกรุ๊ปเดินทางไปเปิดตัวด้วยตนเองโดยงานนี้ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามฮองอัญญาลายสโมสรที่มีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมอยู่นั้นได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวคาราบาวครับเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแล้วโดยมีมิสเตอร์ดวนเงียนดิกบอสใหญ่ของฮองอัญญาลายและก็เสถียรเศรษฐสิทธิ์ท่านประธานใหญ่คาราบาวกรุ๊ปเดินทางมาร่วมงานด้วยตนเองในครั้งนี้ โดยบอสใหญ่ของอัญญาลายนะฮะกล่าวนะว่าผู้สนับสนุนรายใหม่ของเราสนับสนุนเงินกว่า สี่หมื่น ล้านดองโดยไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆเป็นเป้าหมายของหออัญญาลายคือการเล่นให้ดีเท่านั้นฉะนั้นจะมีรางวัลที่คู่ควรพวกเขาจะร่วมมือกับเราอย่างเต็มที่เพื่อสร้างโรงกลั่นไวน์ในครั้งนี้ โดยเบื้องหลังดีลนี้มาจากทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตโค้ชทีมชาติไทยที่เป็นสะพานเชื่อมโยงมหาเศรษฐีสองคนมาพบกันผมเผชิญเชิญเขาไปที่ที่นั่ง วี ไอ พี เพื่อดูการแข่งขันของเราแต่เขาเนี่ยก็ชอบนั่งข้างล่างนะดูอย่างเรียบง่ายดีไม่อยากจะดึงดูดความสนใจดังนั้นผมจึงชอบและก็เห็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีสิ่งที่เหมาะสมหลายอย่างความร่วมมือทางธุรกิจกับเรามีหลายหมื่นล้านที่จะทำฟุตบอลทันทีในครั้งนี้ ส่วนด้านเสถียรเศรษฐสิทธิ์กล่าวนะว่าซิโก้เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อดังตอนไปทำงานที่เวียดนามคนไทยก็เสียดายเหมือนกันครับอย่างไรก็ตามซิโก้จะช่วยฮอนยาลายและวงการฟุตบอลเวียดนามได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้เสถียรยังเปิดเผยว่าการทำงานร่วมกับพันธมิตรในลีกคัพอังกฤษเพื่อจัดการแข่งขันระหว่างทีมอังกฤษกับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงเวียดนามเขาระบุว่าผมอาจจะนำทัวร์นาเมนต์นี้มาเตะเวียดนามในอนาคตก็เป็นได้เราได้หารือเรื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอสใหญ่คาราบาวคนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ไม่กลับไปตกต่ำอีกแล้วอิเนียสตาลั่นเป้าหมายโกเบซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ โดยอันเดส อิเนียสตายอดจอมทัพชาวสเปนของทีมวิสเซลโกเบเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นลั่นเป้าหมายของทีมในรายการ สองพันยี่สิบสาม จะต้องดีกว่าซีซั่นก่อนหลังหวิดต้องตกชั้นไปเล่นลีกรองในครั้งนี้โดยผลงานในลีกในรายการ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาของทัพบัวพันล้านแข่งทั้งหมด สามสิบสี่ นัดชนะไป สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบหก นัดเก็บไปทั้งหมด สี่สิบ แต้มจบอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนโดยทีมเคยตกลงไปอยู่อันดับโซนตกชั้นมาแล้วซึ่งสวนทางกับเม็ดเงินจากการลงทุนที่มหาศาลทำให้ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะเริ่มในช่วงสัปดาห์หน้าทีมตั้งเป้าหมายว่าจะต้องไม่กลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกแล้วส่วนด้านอันเดส อิเนสตาจอมทัพอดีตทีมชาติสเปนวัย สามสิบแปด ปีของทีมได้เผยนะว่ายอมรับนะว่าผลงานจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราทำได้ไม่ดีพอแต่ในช่วงซีซั่นใหม่นี้เราจะทำให้แฟนบอลโกเบมีความสุขเราจะต้องทำผลงานกลับมาเป็นทีมระดับท็อปของลีกให้ได้กันอีกครั้งสำหรับโปรแกรมของวิสเซลโกเบจะเปิดพลังพบทางอวิสปาฟุกุโอกะศึกเจลีกวันในปี สองพันยี่สิบสาม นัดที่หนึ่ง วันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามโอเวียสเตเดียมโกเบในครั้งนี้ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับใครเป็นแฟนวิสเซลโกเบและนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ